Zebra Drafix นะครับ D R A F I X นะ Drafix Zebra มีไส้หลายขนาดแต่ผมซื้อมาได้เท่านี้นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะครับ มันมีน่าจะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อะไรอย่างนี้ด้วยมั้ง เป็นดินสอกดสำหรับร่างแบบเขียนแบบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใช้งานจริงจังก็ได้ ซึ่งราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนใต้คลิปผมมีลิงก์ให้นะครับ ยังไงก็ตามไปใต้ลิงก์ไปกดสั่งกันเองเลย ถ้าดูรีวิวนี้แล้วรู้สึกว่าเออแม่งน่าใช้ดี ก็จัดกันไปนะครับ ผมก็ซื้อมาใช้อะเนาะไม่ได้ซื้อแบบมาขาย ก็ไม่ต้องมาถามนะครับว่าเออพี่ขายผมไหมอะไรเนี่ย ไปกดซื้อกันเองเลยในแอปก็มีนะครับผม Zebra เนี่ยก็เป็นแบรนด์ผู้ผลิตดินสอและก็ปากกาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองผมใช้ Zebra Sarasa อยู่ แล้วก็ Zebra Delgard ซึ่งเป็นดินสอกด Sarasa เป็นปากกานะครับ ก็ชอบอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็ไปเห็นแวบๆผ่านๆตา เพราะว่าไปซื้อนะครับในแอป แล้วก็ไปเจอว่าเออมันก็มีรุ่นนี้นะ Drafix เนี่ย แล้วก็ทางช่อง jetpens นะครับ .com เนี่ยเขาก็รีวิวไว้ว่าเป็นดินสอกดเขียนแบบที่ดีแล้วราคาไม่โหดนะ ส่วนราคาเท่าไหร่ไปดูใต้คลิปเอาเองคำว่าไม่โหดของผมคือด้ามนึงไม่เกิน สองพัน ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ จุดเด่นคือน้ำหนักเขาไม่หนักนะ เบานะครับ ตัวเบาแล้วก็ราคาน่าจะไม่สะเทือนตับไม่ขายไตเท่าไหร่นะครับผม สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นนักศึกษานะครับ รวมถึงผู้ที่ทำงานด้วยก็ตัวนี้ก็น่าใช้อยู่นะครับ เราลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ แปด กรัม แปด กรัม แล้วก็ แปด กรัมนะครับ ส่วนความยาววัดอันเดียวก็พอเพราะมันเท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ขนาดไส้ ความยาวของเขาอยู่ที่ ห้าจุดแปดแปด นิ้วนะครับ สิบสี่จุดสาม เซนติเมตร กับน้ำหนัก แปด กรัม ถือว่าเบามากเลยนะ เพราะดินสอกดส่วนใหญ่มันจะ สิบ กรัม สิบ กว่ากรัม บางรุ่นนี่ล่อไป ยี่สิบ กว่าเลยนะ คีย์ที่ทำให้เขาเบาคืออะไรครับ วัสดุเมนของเขาทั้งหมดเลยจะเป็นเรซินพลาสติก หรือว่าเป็น เอ บี เอส ที่เบาอยู่แล้วนะครับ มีเฉพาะส่วนหัวหรือว่า lead guide เท่านั้นที่เป็นโลหะ ซึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นสเตนเลส เป็นทองเหลือง หรือว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอะไร แต่เท่าที่ดูผมคิดว่าน่าจะเป็นสเตนเลสนะครับ เป็นโครมขึ้นมาเงาเลย ท่อจะเป็นท่อแบบยืดออกมาประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร ทำให้ขีดเส้นเข้าพื้นที่แคบๆ ทำงานละเอียดได้แล้วช่วยประคองไม่ให้ไส้มันโยก เขียนมีเสถียรภาพด้วย แล้วก็ป้องกันการหักของไส้เพราะว่ามันยืดออกมาบล็อกนะครับ ขนาดก็ต่างๆกันไปเนาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์ ผมสั่งมาแค่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์อะไรไม่ได้ซื้อมา grip section นะครับ จะเป็น grip แบบที่ทำลงไปบนเนื้อวัสดุเลย คือเป็นร่องขวางและเป็นร่องยาวนะครับ ก็จับ control ถนัดดีหัวมนๆแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบจับดินสอตรงปลายๆก็ไม่เจ็บมือนะครับตรงนี้ ส่วนคอล่าที่เป็นสีก็จะเป็นบอกถึงขนาดของไส้คือ ศูนย์ห้า เป็นแดง ศูนย์เจ็ด เป็นสีฟ้าหรือม่วงนี่แหละนะน้ำเงินนะครับแล้ว ศูนย์เก้า เป็นเขียว บางยี่ห้อเนี่ย ศูนย์ห้า เป็นสีดำนะครับ ศูนย์สาม เป็นสีน้ำตาล บางยี่ห้อก็ ศูนย์เก้า เป็นสีเหลืองแล้วแต่นะครับเขาก็จะกำหนดมา พร้อมกับ lead grade นะครับ ซึ่งสามารถจะหมุนเลือกได้เลยว่า เราใส่ไส้ขนาดอะไรไว้สีความเข้มนะครับ เราก็เลื่อนไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมใส่ F ไว้หรือว่าใส่ H B H B ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลื่อนไปเพราะว่าบางทีมี ศูนย์จุดห้า สี่ ห้า เล่มวางบนโต๊ะไม่รู้ว่าใส่ไส้สีอะไรไว้หยิบขึ้นมาอ๋ออันนี้ไส้อ่อนไส้เข้มไส้แข็งไส้ไส้ดำอะไรเงี้ยก็เลือกไปได้ ตัวดินสอจะมีลักษณะคือทรงกลมมี mark ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเจ็ด ตามขนาดของไส้ที่มี แล้วก็จะบอกไว้ตรงนี้ว่าเป็น Zebra คือชื่อยี่ห้อ Drafix นะครับ D R A F Draft ที่แปลว่าร่างนะครับ F I X ก็คือ Fix Quality for นะครับ Creativity ก็คือสร้างสรรค์คุณภาพสำหรับงานสร้างสรรค์นะครับ ดี เอ็ม เก้า ขีดสามร้อย ก็จะเป็น ดี เอ็ม เก้า ขีดสามร้อย หมดเลยนะ เพียงแต่ว่า สามร้อย แล้วมันก็จะมีเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้า อะไรเงี้ย คลิปเป็นคลิปสแตนเลสหรือว่าโลหะโครมนี่แหละเหน็บง่ายนะครับ ถอดออกได้ด้วยถ้าไม่ไม่ใช้อะนะ แต่จะถอดทำไมวะก็ใส่ไปนะครับ ตูดบอกด้วยนะครับว่าเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด อันนี้ ศูนย์เก้า นะครับ ไม่ใช่ ศูนย์หก เนาะนะครับ ก็มองจากด้านบนก็จะรู้ว่ามันคือไส้อะไร หยิบขึ้นมาใช้ก็ง่ายเนี่ยจะบอกไว้ด้วย ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด นะครับ เปลี่ยนไส้ service ก็ดึงจุกตรงตูดออก ดึงยางลบออก ยางลบแบบน่ารักโคตรนะครับ ให้มันน้อยมาก ใส่ไส้ลงไปนะครับ เติมลงไป อันนี้มีไส้แถมมาอันเดียว ปิดจุกนะครับ แล้วก็ปิด อันนี้คือเป็นปลอกพลาสติกนะครับ ดูแบบไม่หรูเท่ากับยี่ห้ออื่น กดคลิกก็จะออกมา จับไส้แน่นดีนะครับ ไม่โยก ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็น ศูนย์เจ็ด เอา ศูนย์เก้า นะครับ ไส้ก็จะหนา เนี่ย ลองเทียบกันดู ศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์เก้า อ่ะ ลองเทียบดู แดงคือ ศูนย์ห้า นะครับ ฟ้าคือ ศูนย์เจ็ด เขียวคือ ศูนย์เก้า ลอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ไส้ต่างกันเยอะเลยนะขนาด นี่นะครับ ราคาประหยัดไม่แพงเบาด้วยนะครับ สามสี่ร้อย เปล่าวะ จำไม่ได้แล้วว่ากี่กี่ตังค์นะครับ ลองไปดูกันในลิงก์ใต้คลิปกันเอง ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ มิตซูบิชิรุ่น เอ็ม ห้า เลยนะครับ มันมีตรงนี้เหมือนกัน แต่มิตซูบิชิเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมตรงนี้หรูกว่านะครับ แล้วก็สวิตช์ท้ายเป็นโลหะโครม อันนี้เป็นพลาสติก เออ ตูดปุ่มกดก็จะใหญ่กว่า คือดูคล้ายกันมากนะ สองรุ่นนี้นะครับ มิตซูบิชิกับไอ้ Drafix ของ Zebra เนี่ย แต่ว่ามิตซูบิชิน้ำหนักมันจะมากกว่าหน่อยนึง แล้วก็เป็นโลหะมากกว่านะ อันนี้จะเป็นพลาสติกเยอะกว่านะครับ ก็ตัวถูกอะเนาะ แต่ก็ดีแล้วหัวเป็นเหล็กนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ทุกคนย้อนหลังรีวิวดูใน playlist ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.